ค่ะ
ผมอายุ 40 กลุ้มใจมากเมียมีอะไรกับผมทุกวันทำยังไงเนี่ยคุณหมอ อันนี้จะตรงข้ามกับหลายๆบ้านแล้ว
ต้องถามว่าไอ้การที่เขามีอะไรกับเราทุกวันเนี่ยมันถึงขั้นที่เราเริ่มรู้สึกเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่สบายใจไม่พอใจรู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่าคะภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า
ค่ะ
distress อะพี่ตัง
อืมค่ะ
ไม่สงบสุขอะ
อื
คือเริ่มรู้สึกว่าเยอะจนเขาซึ่งมันเจอได้นะเราเรียกว่าความไม่สมดุลของความต้องการทางเพศระหว่างคู่
มๆๆ <laughs> ค่ะ
ซึ่งเจอได้นะคะซึ่งบางทีฝั่งหนึ่งความต้องการมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันส่งผลเริ่มส่งผลกระทบต่อแบบสุขภาพละเริ่มตั้งแต่จิตใจเราก่อนก็อาจจะต้องจูงมือแฟนไปหาหมอแหละไปคุย
ค่ะ อืม
ว่าจะปรับลดจูนมาให้มันเท่ากันได้ยังไง
ค่ะ
เราจะปรับให้ตามเท่าเขาได้ไหมหรือจะทำให้เขาความต้องการลดลงมาบ้างอันนี้มันมีวิธีปรับมีวิธีคุยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมปล่อยจังแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดคับข้องใจไม่สบายใจก็ปล่อยจอยไปค่ะ
ค่ะ <chuckles> เออ <chuckles> ค่ะ
<chuckles> แสดงว่าสุขภาพแข็งแรง
รักคืออะไร